ลอยแก้วก็มีนะคะ เดี๋ยวขอเช็คเวลาหน่อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพิ่งผ่านไป 45 นาทีพี่ขอบคุณมากนะคะ อร่อยอร่อยนะคะปลาราดพริกก็มีแกงอ่อมหมูตามมาติดๆเออรี่บอกว่าอร่อยนะ หมึกผัดไข่เค็มขนมจีนนี่ก็เรียกว่ายำปลาทูบวกขนมจีนเขาก็ต้องใส่ปลาทูก็อร่อยนะผสมกันแต่มันก็เหมือนกับยำขนมจีนนะอร่อยอร่อยน้องจุธารัตน์บอกว่าขอบคุณค่ะ ซึ่งมาทักทายนะคะ คุณอนุวรรณการุณนะคะอ๋อไปทำธุระค่ะ ขอบคุณมากค่ะยังไงก็เชิญเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมกันนะคะแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะน้องยนรดาหายปวดฟันหรือยังฟันดีขึ้นหรือยังเห็นไปหาหมอมานะคะ หมอถอนมัสมั่นมาเสิร์ฟนะคะ ขอตัวก่อนนะครับ ยังไม่เที่ยงครับ ยังไม่เที่ยงค่ะขอบคุณมากค่ะ เชิญตามสบายนะคะ ตามอัธยาศัยก่อนแล้วก็ลาบหมูนะคะ อยู่ที่โต๊ะน้องยนรดานะคะ อร่อยอร่อยเหมือนกันค่ะ คือน้ำลายเลยอยากจะกินลาบเป็ดจ้าลาบเป็ดข้าวขาหมูน้ำลายไหล ข้าวขาหมูก็มีนะคะ อยู่ที่โต๊ะน้องเออรี่อร่อยมาก แกงไตปลาก็มีนะคะทองนะคะ ก็ทักทายกันนะคะ น้องจุธารัตน์นะคะนำยำไก่ยำไข่นะคะน้ำกระเจี๊ยบก็มานะคะรับประทานบ้านนี้เริ่มอ่านไม่ทันแล้วนะคะ คุณหนวดนะคะหมูกุ้งขอบคุณมากนะคะ อร่อยอร่อยนะคะปลาราดพริกก็มีแกงอ่อมหมูตามมาติดๆเออรี่บอกว่าอร่อยนะ หมึกผัดไข่เค็มอร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ น้องวงทองเสียงล้ำบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ต่อยนะคะ ทักทายคุณสวลีนะคะ ขอบคุณมากเลยนะยลดา น้องยลดาก็เอาสตรอเบอรี่มา ขอบคุณมากนะคะสตรอเบอรี่อร่อยมากลูกอวบอิ่มมากเลยสดด้วยนะคะ จากไร่ใหม่ๆเลย สวัสดีทุกท่านไก่ ฟันไม่ค่อยดีนะคะไม่ทำฟันมา ขอตัวก่อนนะคะ ไปหาเพื่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณสิริวิมลพัชนะนะคะ อย่าน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะคะอย่าบอกใครนะคะรสเด็ดมากเลยนะคะ โต๊ะพี่หนวดนะคะไส้ย่างนะคะ ขอบอกนะคะยำปลากระป๋องก็มีทั้งข้าวเกรียบปลาก็มีนะคะน้องวงทองมาแล้วซูชินี่เลย ใครอยากจะรับประทานมุมมาซูชินะโจเลยไปแล้ว โดนัทก็มาจ้าจากน้องวงทองนะคะ แซนด์วิชชีสก็มีนะคะ เค้กลูกเกดก็มีนะคะ จากน้องเออรี่ ขนมสายบัวค่ะ โตน้องจุธารัตน์นะคะ เออรี่ขาวเนาะขนมข้าวโป่ง ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ พี่ก็เคยกินนะ วันวานแสนดีบอกว่าสายไหมค่ะ สายไหมต้องกินน้อยๆหน่อยมาเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆทุกคนมีผ้าปลาโต๊ะพี่หนวดนะคะตำป่านะคะโต๊ะคุณสิริวิมลขอบคุณมากนะคะ เอาอาหารมาเสิร์ฟด้วยนะคะ คุณสิริวิมลนะคะ องุ่นนะคะรสสีม่วงๆไม่ใช่รสสีลูกม่วงๆเลยนะคะ มาเสิร์ฟเป็นช่อๆเลยนะคะ ใครอยากจะกินนะคะองุ่นหวานดอกออกผลเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เอามาเลยอันนี้ออกมาก่อนรุ่นแรกเลยค่ะเอามาเสิร์ฟนะคะน้อง พี่หนวดบอกว่ามีคงจะยุ่งนะคะเพราะเปิดร้านอาหารด้วยตามอัธยาศัยนะคะนะขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แวะเวียนมาให้พี่ไก่ฟ้าในทุกวันนะคะเครียดมากและกลัวหมอ วันนี้พี่ไก่ฟ้าสวยจังเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้พี่ก็ปกติไม่มีเสื้อผ้าจะใส่เอาเสื้อพันมากแล้วแต่คนชอบนะคะอ๋อสวัสดีค่ะ คุณอนุวันการุณนะคะ ตอนนี้คุณอนุวันการุณเข้ามาเยี่ยมชมบ้านพี่ไก่ฟ้าแล้วนะคะจุ๋มนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันในทุกวันนะคะเออรี่เออรี่บอกมีทอดหมูขอบคุณมากนะคะเออรี่เออรี่เอาหมูทอดมาเผื่อแผ่กันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีตาปลาหมึกย่าง ขอบคุณมากปลาหมึกย่างนะคะ น้องจุฑารัตน์แกงฮังเลโอ้โหแกงเหนือมาตามมาติดๆนี่ก็อร่อยและชอบมากแกงฮังเลนะคะ แกงฮังเลนะคะ อยู่ที่โต๊ะน้องจุฑารัตน์ใครชอบนะคะ น้องจุฑารัตน์ เออรี่เออรี่บอกว่ามีขนมชั้นขอบคุณมากค่ะ ขนมชั้นนี่ก็อร่อยอร่อยนะคะ กินทีละชั้นละชั้นทำของแอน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 เปิดประตูนะคะ โอ้เพียงใครนะจะมาเป็นแขกคนแรกของไก่ฟ้านะคะ วันนี้นะคะ เปิดบ้านแล้วนะเฉาก๊วยขอบคุณมากนะคะ เออรี่บอกว่าขนมปังสังขยาขอบคุณมากค่ะ จุฑารัตน์เอาน้ำอัญชันมานะคะพุทรานมสดก็มีนะคะ ประมาณนั้นนะ นี่อะไรเอ่ยขนมเป็นเส้นบะหมี่หรือเปล่าคะน้องยลดาเอามานะคะ น่าจะเป็นบะหมี่เนาะหรือว่า หมอนัดหมออะไรเลื่อนแล้วพอเลื่อนแล้วก็ไปยาวหมอฟันเนี่ยเขาไม่ได้ตรวจนั่นเลยนะ เราต้องไปหาเขาแล้วเขาต้องนัดเราอีกทีหนึ่งทีเป็นอาทิตย์กินอาหารทางเหนือมาที่โต๊ะน้องจุฑารัตน์เลยนะคะ มาแล้วนะคะวันวานลาบไก่วันวานเอาลาบไก่มาเสิร์ฟขอบคุณมากค่ะ น้องจำรัดน้ำก็เข้ามาแล้วสวัสดีค่ะพี่ไก่ฟ้าขอบคุณมากค่ะ วันนี้น้องวงทองก็มาแล้วนะคะ น้องโยลดาก็ส่งพลัง <laughs> เพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอรับจีนมาเสิร์ฟขอบคุณมากนะคะ น้ำยาขนมจีนวันวานแสนดีบอกว่ามียำมะเขือ ยำมะเขือนี่ก็อร่อยแต่เป็นยำมะเขือที่พี่โพดไอ้ข้าวโพดสดๆนะเขาไปทอดแบบบางทีชุบแป้งทอดเป็นเม็ดเล็กๆกินเพลินๆนะคะ แกงเขียวหวานมีนะคะโต๊ะพี่หนวดของเรานะคะเอาชาเขียวมาขอบคุณมากค่ะ เค้กมะพร้าวอ่อนจ้าเค้กมะพร้าวอ่อนจ้าน้องจำหลัดก็เอาเค้กมะพร้าวอ่อนมาขอบคุณค่ะ ชากุหลาบก็มีนะคะทุกท่านเชิญนะคะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ น้องจำหลัดเนี่ยเปิดมาขอบคุณมากค่ะ น้องจำหลัด ทุกเมนูเนี่ยอร่อยออกมาแล้วคนเสิร์ฟก็แบบว่านำมาเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะตามเสียงรำทักทายคุณจันยานะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่หนวดก็บอกว่านี่เลย ไส้กรอกนะคะ ของ ไส้ <laughs> พี่ไปดูคลิปของพี่สวรีนะเขาไปเที่ยวงานเกษตร แต่ยังดูไม่จบยังดูไม่หมดอันนี้ไม่เราก็กินได้ตลอด น้องสมยาก็สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีจ้านะตอบกับคุณดวงจันทร์นะคะ แล้วก็น้ำพี่สอนล้ำนะคะ น้องวงทองเสียงล้ำนะคะ แล้วก็น้องจุธารัตน์นะคะ น้องจุธารัตน์น้องวันวานแสนดีนะคะ แล้วก็คุณลี่บอกว่าเชื่อมมะยมนี่ก็รสเด็ดนะคะมะยมเชื่อมเคยเห็นไหมที่เขาใส่ไม้เสียบอ่ะพี่ไก่รูดนี่แหละปื๊ด ปื้อซื้อทีจะเป็น10โอ้โหพี่หนวดทำหมึกไข่เค็มมาอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่จันยานามวงนะคะคุณจันยานามวงพี่แต่ของเราสวัสดีทุกเข้ามาแล้วนะคะน้องไอดินแล้วก็น้องเออรี่นะคะน้องวงทองสวัสดีพี่จำรัดนะคะน้องวงทองก็สวัสดีพี่เออรี่แกงเห็ด3อย่างค่ะโอ้โหนี่ก็อร่อยนะแกงเห็ดเนี่ยแกงเห็ด3อย่างเนี่ยน้ำลายไหลอีกแล้ว <laughs> ต้มยำปลากระบอกทำไมมีแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นเลยปลากระบอกมันนะมันแล้วแบบเอาไปต้มยำต้มส้มอะไรเงี้ยอร่อยอร่อยมากเลยปลากระบอกขอบคุณมากเลยนะคะน้ำยาขนมจีนนี่ก็อร่อยนะคะมาแล้วน้องโยนดาวน้ำยาขนมเลยอ่ะของพี่ก็เหมือนกันแล้วพี่ก็กลัวกลัวมีอะไรมาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ในปากเราเนี่ยกลัวมากเลยวันนี้ค่อยดีขึ้นเลยไม่ปวดใช่ไหมลูกไม่ปวดเนาะพี่ไก่เพื่อนเข้ามารับชมนะคะวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะโดยปกตินะคะในแต่ละวันนะคะก็จะมาเปิดบ้านนะคะเป็นชาอะไรก็ไม่รู้ชาไข่มุกแน่เลยเนี่ยแก้วใหญ่ๆป่องๆวันวานแสนดีบอกว่ามีนมเปี๊ยะขอบหรือเผือกก็ไม่รู้แหละแต่อร่อยอร่อยแหละทุกอย่างที่มาที่บ้านพี่คืออร่อยทุกอย่างวุ้นมะพร้าวจ้าน้องจำรัดบอกว่าวุ้นมะพร้าวก็มีนะคะอร่อยมากเลยของอาจำรัดอูดนะคะทักทายคุณสิริวิมลนะคะเชิญนะคะ มาแล้วนะคะจุ๊บจิ๊บ <laughs> เห็นโปรไฟล์มากเลยนะคะขอบคุณมากนะคะน้องวงทองเสียงล้ำบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ต่อยนะคะทักทายคุณสวลีนะคะขอบคุณมากเลยนะคะอาหารก่อนนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะ ปลาดุกต้มปลาร้าเจ้าโอ้นี่ก็อร่อยนะปลาดุกต้มปลาร้าคล้ายๆคล้ายๆปลาร้าหลดว่ากลัวมากเลยเรื่องหมอฟันเนี่ยสวัสดีค่ะคุณดวงจันทร์เกสรล้ำวันนี้คุณดวงจันทร์เกสรล้ำเข้ามาแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะน้องเออรี่นะคะทักทายกันนะคะ คุณ ชิมแบบว่าลูกยอมันจะออกรสซ่าๆแบบเผ็ดๆหน่อยๆนะอร่อยค่ะแต่ว่าขนมปังสังขยาก็มีนะคะน้องเออรี่บอกว่านี่เลยรวยนะคะแล้วก็สวัสดีน้องเออรี่นะคะน้องเออรี่ก็เข้ามาแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะเชิญนะคะทุกท่านตอนนี้ก็ทุกคนก็มากนี่เลยแตงโมจากน้องยลดาแซ่บอร่อยค่ะอะไรอะไร อร่อยจ้ารับทุกอย่างอร่อยจ้ารับทุกอย่างขอบคุณค่ะน้องสมยาเจริญเกียรตินะคะเลยหนูเอาเฟรนช์ฟรายมาให้ขอบคุณมากนะคะเฟรนช์ฟรายสำหรับน้องเออรี่แกงบวชฟักทองจ้าขอบคุณมากเลยนะคะหลังให้นะคะขอบคุณมากนะคะวันนี้น้องยลดาบุญญาการนะคะเข้ามาเยี่ยมเยียนพี่ไก่ฟ้าขอบคุณมากเลยนะคะทุกท่านขนมจีนนี่ก็เรียกว่ายำปลาทูบวกขนมจีนเขาก็ต้องใส่ปลาทูก็อร่อยนะผสมกันแต่มันก็เหมือนกับยำขนมจีนนะอร่อยอร่อยน้องจุธารัตน์บอกว่านะใส่ปลาดุกอะไรเงี้ยขอบคุณมากนะคะตำแซลมอนก็มาเออรี่บอกโอ้โหอร่อยทั้งนั้นเลยไม่รู้จะกินอะไรดีกับข้าววันนี้เยอะแยะไปหมดขอบคุณมากค่ะน้องสมยาช่วยกันทานนะคะพี่หนวดก็หัวเราะโอ้ น้องยลดาก็เอา แอปเปิลมานะคะ ขอบคุณไก่ฟ้ายังพูดได้อีกยาว ขอบคุณมากค่ะชามะนาวจากเออรี่เออรี่แล้วก็พญาผู้ชงนะคะ สละลอยแก้วอร่อยมากเลยนะคะ ต้มจับชายนะคะ ของน้องจุฑารัตน์ขอบคุณมากเลยหลังให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้น้องยลดาบุญญาการนะคะ เข้ามาเยี่ยมเยียนพี่ไก่ฟ้าขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกท่านก็ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ อร่อยอร่อยโรตีกรอบก็ตามมานะคะ โต๊ะพี่หนวดอร่อยมากนะคะ หวานนิดหน่อยพอนะคะโรตีปลาราดพริกนะคะ จุ๊บจิ๊บมารับประทานอาหารด้วยกันแล้ว <laughs> ยำหมูยอจ้า น้องจำหลัดก็บอกว่ามียำหมูยอนะคะ คุณสิริวิมลวานแสนดีนะคะขอบคุณมากนะคะยำสาหร่ายก็มาโต๊ะพี่หนวดนะคะทอดไก่นะคะ อยู่ที่โต๊ะน้องยลดานะคะ น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ